สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ออยจะมาอัปเดตสวนผักนะคะ แล้วก็ดอกไม้ให้ชมกันเปิดด้วยดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็มีหลากหลายชนิด เดี๋ยวจะให้ดูตบท้ายอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้มาดูผักกันก่อน เริ่มต้นด้วย radish นะคะ radish ของออยนะคะ โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันออกแบบทียิบเลยนะ ทุกเมล็ด <laughs> ทุกเมล็ดที่หว่านเนี่ย ปรากฏว่าติดหมดก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะ คราวหน้าออยจะได้ไม่ต้องหว่านถี่มากขนาดนี้นะคะ ก็ผลผลิตก็อย่างที่เห็นนะ ถามว่าหัวโตไหมก็โอเคนะ ก็ไม่เล็กนะ <laughs> และที่สำคัญก็เขาเป็น radish ที่ปลอดสารนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองเนี่ย เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เรารดน้ำอย่างเดียวนะ ออยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆเลยนะคะ ผักของออยนะคะ ก็สามารถทานได้แบบสบายใจเนาะ แล้วก็เอาเก็บมาทำสลัดแล้วนะคะ แล้วก็ เตรียม <laughs> ถอนแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เขาจะได้ทานผักที่ปลอดสารพิษกับเรา แค่นี้ออยก็มีความสุขแล้วค่ะ ความสุขในการได้ให้เนาะ อันนี้ก็เป็นสลัดที่อยู่ด้านข้างกันนั่นแหละค่ะ ที่ออยปลูกในกระถางไม้นะเนาะ ก็แบบอันนี้ก็ออกดีทุกเม็ดมากเลยนะ ผักชีนะคะ วันนี้ก็ให้ดูนิดหน่อยนะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยสูงมากแล้ว คราวที่แล้วยังโอ้โหอยู่เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ยังเลื่อนชั้นประถม <laughs> ตอนนี้จะขึ้นมัธยมแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ให้ดูนิดหน่อยพอเนาะ มาที่ปาปริก้า ตอนนี้เป็นไงล่ะ หลังจากที่ย้ายบ้านให้เนาะ ได้ประมาณสักอาทิตย์เศษ ก็เริ่มแบบโหยเปล่ง เขาเรียกว่าฉายแววความสวยเนาะ เริ่มเปล่งปลั่ง ก็ออยก็ทำการพรวนดินให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าลมนะคะ อย่าลืมว่าลมเนี่ยมันจะทำให้หน้าดินเนี่ยแห้ง เพราะฉะนั้นมีโอกาสต้องรีบพรวนให้เขาตลอดเลยนะคะ เพื่อที่เวลาที่เรารดน้ำให้เขาเนี่ย น้ำก็จะได้ซึมซับลงไปที่รากของเขานะคะ แล้วก็เขาก็จะนำมาหล่อเลี้ยงลำต้นนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ออกลูกให้เราได้เชยชม ให้เราได้รับประทานนั่นเอง นี่ล่ะ ก็เริ่ม อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ โห ภูมิใจมากเลย ทำไมเขาสวยได้ขนาดนี้ สวยจนแบบ ออยแบบไม่รู้จะอยากจะสตาร์ฟเขาไว้ตรงนั้นน่ะ <laughs> คือกินก็กินไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องได้แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็กะว่าจะเอามาทำเขาเรียกว่าผักดองเนาะ ผักดองจะอร่อยมากเลยอ่ะ เพราะว่าใบของเขาเนี่ยแบบ โอ้ย มันเกินจะบรรยายเนาะ ก็ให้ดูด้วยกันละกัน เดี๋ยวจะหาว่าออยโม เห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหภูมิใจอ่ะมันหายเหนื่อยเวลานะดูแลเขาเนี่ยไงเห็นไหมคะอันนี้ออยก็เอามาให้โชว์นิดนึงนะเพราะวันนี้จะเก็บอยู่แล้วนะคะออยจะเก็บเอามา ว่าจะมาทำผักดองแต่ต้องทยอยนะคะอันนี้ก็เป็นสลัดแต่ว่าอันนี้ออยเอาจับเขามาแยกนะคะ จับมาแยกเขาก็จะสวยแบบนี้อีกแบบนึงแล้วเขาก็จะห่อเป็นหัวนะคะกลมเลยมันสวยงามอ่ะกินไม่ทันเลยจริงๆ <laughs> ทุกอย่างต้องแบ่งปันนะคะแล้วก็มาตามด้วยโคราบี้นะคะโคราบี้ก็จะมีหัวกลมๆนะคะเดี๋ยวเวลาเขาออกลูกแล้วเดี๋ยวออยจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ใบของเขาจะคล้ายคะน้าบ้านเรานะคะบางคนก็เอาใบมากินแทนคะน้าได้แต่ว่าออยไม่กินนะคะออยมีคะน้าต่างหากเดี๋ยวคราวหน้าจะอัปเดตคะน้าให้ดูนะคะเพราะว่ากำลังโต นะคะตอนนี้ก็ให้ดู โคราบี้ไปก่อนนะคะว่าโคราบี้คราวที่แล้วเนี่ยต้นเล็กๆเองที่ออยให้อัปเดตให้ดูเนาะแล้วก็มาตามด้วย ผักชี ผักชีแปลงนี้เป็นแปลงที่2ของปีนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยออยก็โละไป แปลงที่1แล้วอันนี้แปลงที่2นะคะอีกไม่นานก็คงจะต้อง ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตออกนะคะตอนนี้ก็ทยอยออกมากินบ้างแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเขาโตมากเนี่ยต้องรีบเอาออกหมดเลยเราจะได้เอารากเขานะคะตัดรากแล้วก็แช่ในฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาแปลงนี้ออกแล้วก็ต้องไปหว่านแปลงที่3เอาไว้นะเพื่อที่ว่า เราจะได้มีรากผักชีไว้ แช่แข็งไว้นะคะเพื่อเอาไว้กินได้ตลอดเวลาที่เราต้องการที่จะใช้รากผักชีนะคะ เป็นสิ่งที่ออยจะต้องมีไว้ติดตู้เย็นไว้ตลอดนะคะขาดไม่ได้เลยรากผักชีเพราะว่าเป็นคนที่ชอบ ทำอาหารที่ไรก็ต้องมีรากผักชีแล้วก็นี่สะระแหน่นะคะสะระแหน่นี่สะระแหน่นะจะไปตั้งชื่อให้เป็นสะระแหน่เพราะว่าอะไรเพราะว่านางเนี่ยสวยแบบ ไม่บรรยะบรรยังออยถอนทิ้งถอนทิ้งอย่างนี้นางก็ยังสวยอยู่ นะคะแล้วก็เอาวันนี้ให้อัปเดตให้ดูนิดนึงเป็นไงหอมแดงหอมแดงออยตอนนี้ก็ โอ้โห แตกกอใหญ่แล้วนะคะเนี่ยอีกไม่นานก็คงจะต้อง ทำการเก็บผลผลิตนะคะเพื่อที่จะได้ปลูกผักชนิดอื่นต่อไป เป็นไงสวยงามเชียวนะคะ นี่แหละค่ะคือถ้าเวลาที่อากาศเริ่มอบอุ่นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเขาก็จะโอ้ย โตเร็วมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่อันนี้ก็เริ่มละหัวเริ่มโตแล้วนะคะอีกไม่นานก็คงต้องเก็บเหมือนกันนะคะได้เวลาได้จะเก็บผลผลิตเนาะ จะได้ปลูกอย่างอื่นทดแทน ข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วนะคะตอนนี้เป็นไงโผล่ขึ้นมาหมดแล้วนะคะที่ออยได้ทำการ ฝัง <laughs> เมล็ดเขาเอาไว้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ปรากฏว่า โตกันละ เริ่มแบบจะเข้า อนุบาลละกัน <laughs> ตอนนี้เข้าอนุบาลน่าจะเป็นอนุบาล3 อนุบาล2 อนุบาล1 แล้วแต่นะคะ ทั้งที่ปลูกพร้อมกันสังเกตนะ แต่ว่าเขาจะโตไม่เท่ากัน ก็เหมือนกับคนเราเนี่ยแหละค่ะ เนาะ บางคนกินน้อยก็จะผอม กินมากก็จะอ้วน เอกของเราผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้ว เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มอบอุ่นนะคะ โชคดีกลางวันก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆนะคะ 20 องศานะ ต้นๆก็รู้สึกว่า ใจนะคะ ดีต่อผักด้วยนะคะ พวกนางก็เริ่มฉายแววความสวยละนะคะ แล้วก็แมงลักนะคะ ปีนี้ ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูกันอีกสักนิดนึงให้เวลาพวกนางนะคะ นางเพิ่งฟื้นตัวนะ นานมะเขือเปราะก็เริ่มละ มะเขือเปราะตอนนี้น่าจะอยู่ที่ เตรียมตัวจะขึ้นชั้นมัธยม <laughs> นะคะ เพราะว่ากำลังจะจบ ชั้นประถมจะได้ขึ้นชั้นมัธยมกันละ เริ่มสวยละ ใบแบบโหเริ่มแตกออกเยอะแล้ว หลังจากที่ออยทำการตัดใบเลี้ยงด้านล่างนะคะ ตัดทิ้งไปเพื่อที่เขาจะได้แตกใบใหม่นะคะ ก็ความสวยก็เริ่มแบบฉายแววกันเลยนะคะ ก็อันนี้ออยก็จะปลูกใส่กระถางนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่ก็จะมีพันธุ์ที่สังเกตที่ใบนะ ใบก็จะ ไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันว่าเวลาเขาออกผลจะเป็นอย่างไรเนาะ มาลุ้นกัน เอาละหลังจากที่ชม ผักสวนครัวไปเยอะละ คราวนี้เรามาเปลี่ยนฟีลกันบ้างนะคะ มาชมดอกไม้สวยๆกันบ้าง โอ้ยพอเห็นดอกไม้แล้วก็รู้สึกว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยเนาะ ออยก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ เสียสละเวลามาชมคลิปกับออยนะคะ จะได้มีความสุขในการชมดอกไม้ กับออยด้วยนะคะ วันนี้ ดอกไม้สีม่วงมาอีกแล้ว เอ๊ะ มันแปลกจริงๆเนาะ ดอกไม้ออยมันชอบมีสีม่วง <laughs> นะคะ ก็ต้นนี้นะคะ เป็นต้นเดียวนะคะ ที่มี3สีนะคะ 3 in 1 นะคะ อย่างที่เขาเรียกกันเนาะ คือนางอยู่ในต้นเดียวกัน แต่นาง แบ่งหน้าที่กันสวยนะคะ เขาเรียกว่าสวยครบสูตรนะคะ สวยแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ก็ต้องยกให้นางนะคะ ช่วงนี้นางแบบชอบมากนะคะ บรรยากาศ 20 ต้นๆเนี่ย บรรยากาศแบบ ที่นางชอบเลยนะคะ ไม่ถึงกับร้อนมากนะคะ แล้วก็ไม่หนาวแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆ อากาศอบอุ่นนะคะ คนก็ชอบนะคะ ดอกไม้ก็ชอบนะคะ ก็มาที่นี่นะคะ มา แวะนะเยี่ยมชมที่บ้านของ อาร์แอล Channel แล้วเนี่ยรับรองว่าคุณจะมีความสุขนะคะออยรับรองได้เลยนะคะเพราะว่าออยจะไม่นำความทุกข์มาฝากนะคะออยจะนำแต่ความสุขมาฝากนะคะบางทีก็จะได้ให้ชมดอกไม้สวยๆนะคะชมพืชผักสวนครัวของออยนะคะหรือ ทำอาหารเสิร์ฟบ้างนะคะเป็นบางครั้งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยออยจะยุ่งยากกับ ทำสวนผักอะไรเนะบางทีก็จะไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปเกี่ยวกับอาหารนะคะก็เอาไว้ช่วงฤดูหนาวแล้วกันจะเป็นอาหารเยอะเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนนะคะมีทั้งอาหารนะมีทั้งให้ชมพืชผักสวนครัวมีทั้งดอกไม้สวยๆแล้วก็ตบท้ายบางครั้งก็อาจจะมีแทรกเพลง cover มาด้วยนะคะเพราะว่าออยเป็นคนที่ชอบร้องเพลงนะคะมีความสุขในการร้องเพลงทุกๆครั้งเลยนะคะก็เลยจะมีการ เปลี่ยนอารมณ์หลากหลายนะคะแต่รับรองว่ามาที่นี่แล้วคุณจะไม่มีทุกข์ใจแน่นอนค่ะ แวะมาที่ช่อง อาร์แอล Channel รับรองได้แต่รอยยิ้มแล้วก็ความสุขนะคะก็วันนี้รู้สึกว่าเต็มอิ่มอยู่เนาะก็ มาแบบ จัดเต็มพอสมควรเนาะทั้งพืชผักสวนครัวทั้งดอกไม้นะคะยังไงออยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆคนเลยนะคะที่เสียสละเวลามาชมคลิปกับออยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยออยจะนำอะไรมาฝากหรืออาจจะสลับให้ฟังเพลง cover ด้วยนะคะก็ต้องรอติดตามนะคะยังไงก็ฝากช่องน้อยๆ อาร์แอล Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ตบท้ายด้วยอะไร ดอกอะไรเอ่ยลิลลี่นะคะลิลลี่สีชมพูนะคะสวยงามมากเลยนะคะเหมือนกับพลาสติกเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เขาคือดอกจริงค่ะนะคะออยก็ขอมอบลิลลี่นี้ให้กับทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาชมคลิป กับ อาร์แอล Channel นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ